พลังจากผลไม้ปีศาจดูจะเป็นพลังที่ร้ายกาจเป็นอย่างมาก เพราะมันจะทำให้คุณมีพลังที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ตามแต่ผลไม้ปีศาจที่คุณได้กินเข้าไป และการที่คุณมีพลังจากผลไม้ปีศาจก็ดูจะทำให้คุณนั้นได้เปรียบศัตรูเป็นอย่างมาก แต่ว่ามันก็ยังมีผลไม้ปีศาจบางผลที่ดูจะชนะทางและแพ้ทางกันอยู่ และบางผลไม้ปีศาจก็ดูเหมือนจะเป็นขั้วตรงข้ามกัน วันนี้ผมจึงขอพาทุกท่านมาพบกับผลไม้ปีศาจที่เป็นขั้วตรงข้าม ซึ่งมันก็จะมีการชนะทางและแพ้ทางกัน ถ้าท่านผู้ชมทุกท่านพร้อมแล้วก็ไปกันเลย อันดับที่ 10 ผลโกมุโกมุกับผลโกโรโกโร แน่นอนว่าในช่วงสกายเปียทุกคนน่าจะเห็นถึงความเก่งกาจและร้ายกาจของเอเนลกันไปแล้ว เพราะว่าเขานั้นเป็นมนุษย์ไฟฟ้าที่สามารถเรียกฟ้าผ่าใครก็ได้ ถึงแม้ว่าพลังไฟฟ้านี้จะดูเหมือนพลังของพระเจ้าที่ไม่มีใครสามารถต่อกรได้ แต่ว่าชะตาฟ้าลิขิตก็ได้นำพาเอเนลมาพบเจอกับมังกี้ดีลูฟี่ผู้ที่มีพลังจากผลยางยืด คือยางเนี่ยมันเป็นฉนวนกันไฟฟ้าอยู่แล้วอย่างที่พวกเราได้เห็นกันตามท้องถนนนะครับที่ว่ามีสายไฟอยู่บนอากาศ ซึ่งไอ้พวกสายไฟพวกนั้นนะครับก็ห่อหุ้มไปด้วยยางใช่ไหมล่ะ และแน่นอนครับการที่เขาต้องการจะแบบป้องกันไม่ให้ใครมาโดนสายฟ้าหรือว่าโดนไฟฟ้าช็อตอะไรเนี่ยเขาก็เลยต้องเอายางมาหุ้มพวกสายไฟไว้อีกชั้นหนึ่งนั่นเอง ถึงแม้ว่าไฟฟ้าของเอเนลจะไม่สามารถทำอะไรลูฟี่ได้เลยเนี่ย แต่ว่าเอเนลก็ได้เปลี่ยนไฟฟ้าอันนั้นนะครับให้เป็นความร้อนโดยการใส่เข้าไปในวัตถุต่างๆ ประมาณว่าอัดกระแสไฟฟ้าเข้าไปในอาวุธของเขาเพื่อให้มันเกิดความร้อนขึ้นมา แล้วก็ใช้โจมตีลูฟี่ได้ แต่อย่างไรก็ตามทีด้วยความตั้งใจและความพยายามของลูฟี่เขาก็เลยสามารถที่จะชนะเอเนลไปได้ในที่สุด อันดับที่ 9 ผลเมระเมระกับผลฮิเอะฮิเอะหลายๆคนอาจจะมองว่าไฟเนี่ยมันสามารถละลายน้ำแข็งได้ใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งอันนั้นมันก็จริง เพียงแต่ว่าถ้าเกิดน้ำแข็งเนี่ยมันมีปริมาณที่มากกว่าไฟ มันก็สามารถที่จะทำให้ไฟเนี่ยมันดับมอดลงไปได้เหมือนกันนะ ถึงแม้ว่าไฟกับน้ำแข็งจะดูเป็นอะไรที่ขั้วตรงข้ามกันมากๆเลยนะ ระหว่างความร้อนกับความเย็น แต่ถ้าจะมาดูว่าใครจะชนะเนี่ย ผมว่ามันต้องดูที่ว่าคนคนนั้นสามารถใช้พลังจากผลไม้ปีศาจได้ถึงขั้นไหน เพราะอย่างที่ผมได้บอกไประหว่างไฟกับน้ำแข็ง ถ้าเกิดว่าฝั่งไหนมีปริมาณที่มากกว่า ฝั่งนั้นก็จะชนะนั่นเอง อันดับที่ 8 ผลบุคิบุคิกับผลซาบิซาบิ Baby Five ที่มีพลังในการเปลี่ยนร่างกายให้กลายเป็นอาวุธเนี่ยผมว่ามันดูร้ายกาจมากๆเลยใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าอาวุธพวกนั้นโดนชูทำให้กลายเป็นสนิมล่ะ อันนี้จบเลยนะ เพราะว่าชูที่มีพลังจากผลสนิมเขาจะสามารถทำให้อาวุธที่ทำขึ้นมาจากโลหะ กลายเป็นสนิมได้ อันนี้คือเป็นจุดเด่นมากๆที่สามารถต่อกรกับพลังของ Baby Five ได้ เพราะว่าตัวของ Baby Five ที่เปลี่ยนร่างกายให้กลายเป็นอาวุธเนี่ย คืออาวุธของ Baby Five เท่าที่ผมดูนะ ส่วนมากทุกๆอย่างแหละ มันก็จะทำขึ้นมาจากโลหะใช่ไหมล่ะ ซึ่งมันก็จะถูกทำให้กลายเป็นสนิมได้นั่นเอง คือตัวของชูเนี่ยผมมองว่าเขาอ่ะน่าจะมีบทบาทที่มากกว่านี้ เพราะว่าผมชอบพลังเขานะ พลังที่ทำให้แบบพวกเหล็กหรือพวกอาวุธอะไรต่างๆ ที่ทำมาจากโลหะเนี่ยกลายเป็นสนิมได้ คือแต่ว่าตัวชูเนี่ยอาจจะไม่ได้มีฝีมือในด้านการต่อสู้ที่ดีมากพอ อาจจะแบบก็เลยทำให้ตัวของเขานั้นไม่มีบทและจืดจางหายไป แต่ถ้าชูกลับไปฝึกฝนตัวเองให้มันเก่งขึ้นมากกว่านี้เนี่ยผมว่าในอนาคตชูน่าจะมีบทบาทนะครับเพราะว่าเขาน่าจะสามารถจัดการกับพวกนักดาบได้ง่ายเลยเพราะว่าการทำลายดาบเนี่ยมันก็เหมือนการทำลายจิตวิญญาณของนักดาบไปแล้วส่วนหนึ่งอันดับที่ 7 ผลมิระมิระกับผลโนโรโนโรในตอนแรกที่ผลกระจกเปิดตัวออกมาเนี่ยผมก็คิดว่าเฮ้ยมันก็ไม่มีอะไรปะแค่แบบกระจกเท่านั้นเองแต่ว่าทางด้านของบรูเล่เนี่ยก็ได้แสดงให้พวกเราได้เห็นแล้วว่าโลกกระจกของเธอเนี่ยมันร้ายกาจแล้วก็น่ากลัวมากแค่ไหนทางด้านของฟ็อกซี่ที่มีลำแสงเอ่ยเฉยเนี่ยก็ดูร้ายกาจมากๆพอสมควรเหมือนกันเพราะว่าดูเหมือนจะไม่มีอะไรมาต้านทานพลังของเขาได้เลยแต่ถ้าลำแสงเอ่ยเฉยของฟ็อกซี่มาโดนเข้ากับกระจกล่ะจะเป็นยังไงมันก็สะท้อนกลับยังไงล่ะครับคือถ้าผู้ชมเคยเล่นเลเซอร์แล้วยิงเข้ากระจกไหมครับแล้วมันก็จะสะท้อนไปอีกด้านหนึ่งหรือว่าสะท้อนไปตามมุมอะไรอย่างเงี้ยคือเมื่อก่อนตอนเด็กๆผมเคยเล่นไงคือผมก็เลยเข้าใจไอ้ลำแสงเอ่ยเฉยเนี่ยพอมันเข้ากระจกใช่ป่ะมันก็จะสะท้อนกลับไปประมาณนั้นนะครับคือกระจกในที่นี้มันต้องเป็นกระจกสะท้อนนะครับไม่ใช่กระจกใสตามแบบหน้าต่างบ้านคนอย่างนี้ไม่ใช่คือถ้าเกิดฟ็อกซี่ยิงลำแสงไปที่กระจกใสอย่างเงี้ยผมว่ามันก็น่าจะทะลุไปได้แหละเพราะว่าแสงมันน่าจะสามารถทะลุไปได้ใช่ไหมล่ะแต่ถ้าฟ็อกซี่มายิงลำแสงเอยเฉยเข้ากับกระจกสะท้อนเนี่ยมันก็จะสะท้อนเข้ากลับตัวของฟ็อกซี่เองถ้าผู้ชมหลายๆท่านอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันจะมีใครยิงลำแสงเอยเฉยใส่กระจกเพื่อให้มันสะท้อนใส่ตัวเองเหรอไม่มีหรอกแต่ครับอันนี้มันพลังอยู่กับฟ็อกซี่ไงทุกอย่างเลยเกิดขึ้นได้และเป็นไปได้หมดเลยอันดับที่ 6 ผลยามิยามิกับผลปิกาปิกะพลังที่อยู่ในด้านตรงกันข้ามกันแบบสุดขั้วระหว่างความมืดกับแสงสว่างอาจจะมีคนถามผมว่าระหว่างความมืดกับแสงสว่างเนี่ยอะไรจะชนะอันนี้ผมคงตอบไม่ได้นะครับเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับว่าระหว่างปริมาณของความมืดกับปริมาณของแสงสว่างในที่นั้นๆเนี่ยอะไรมันมากกว่าสิ่งสิ่งนั้นก็จะชนะครับและในด้านของพลังจากผลไม้ปีศาจผมว่าหนวดดำกับคิซารุก็น่าจะต้องฝึกฝนพลังตัวเองมาดีพอสมควรถ้าเกิดว่าในอนาคตทั้งคู่จะต้องมาต่อสู้กันผมว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่น่าสนใจและน่าตื่นตะลึงเป็นอย่างมากอันดับที่ 5 ผลเปโรเปโรกับผลเมระเมระพลังแคนดี้ที่แสนร้ายกาจของเปโรสเปโรเนี่ยจะต้องยอมอ่อนข้อให้กับพลังไฟของเอสเลยก็ว่าได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าแคนดี้หรือว่าลูกอมนะครับโดนความร้อนขึ้นมาเนี่ยพวกมันก็จะละลายใช่ไหมล่ะในช่วง Whole Cake Island ผมรู้สึกชอบในตัวของเปโรสเปโรมากๆเลยนะเพราะว่าพลังของเขาเนี่ยมันดูแบบเอาไว้ใช้ได้หลายทางมากๆแล้วเขาก็ดูจะเป็นคนที่ฝึกฝนตัวเองในด้านการใช้พลังจากผลไม้ปีศาจได้แบบหลายทางอ่ะคือเขาฝึกมาดีมากแล้วผมก็รู้สึกชอบเวลาที่เขาใช้พลังมากๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเปโรสเปโรต้องมาเจอกับพลังไฟจริงๆเนี่ยผมว่าเขาก็น่าจะแบบรู้สึกว่าโอ้ my god ฉันยอมแพ้แล้วอะไรประมาณนั้นก็ได้นะหรือไม่เขาอาจจะมีวิธีทางอื่นอะไรให้พลิกกลับมาชนะก็ได้นะแต่ผมว่าน่าจะยากอ่ะเพราะว่าพลังของแคนดี้เนี่ยมันแพ้ทางไฟสุดๆเลยอันดับที่ 4 ผลเนสุเนสึกับผลยูกิยูกิ โอเว่นที่มีพลังทำให้ตัวเองกลายเป็นมนุษย์ความร้อนสูง กับโมเน่ที่เป็นมนุษย์หิมะ ในด้านของความร้อนกับความเย็นเนี่ยมันก็ดูจะเป็นอะไรที่ต่างขั้วกันอยู่แล้ว แต่ด้วยท่าการโจมตีที่โมเน่ชอบใช้โดยการเข้าไปเกาะศัตรูเอาไว้และทำให้ร่างกายของศัตรูเนี่ยเย็นจัดขึ้นมาแล้วก็ทำให้ศัตรูนะครับน็อกไปเลย อันนี้น่าจะใช้ไม่ได้กับโอเว่นนะ เพราะว่าโอเว่นเนี่ยจะชอบทำให้ร่างกายของตัวเองร้อนขึ้นมาอยู่เสมอๆเลย จึงทำให้พลังจากผลเนสุเนสุดูเหนือกว่าพลังจากผลยูกิยูกิอยู่พอสมควร และถ้าจะรวมพลังในด้านการต่อสู้เข้าไปด้วยเนี่ย ผมว่าโอเว่นชนะขาดไปเลยครับ อันดับที่ 3 ผลโกมุโกมุกับผลกุระกุระ ต้องบอกเลยว่าพลังจากผลสั่นสะเทือนที่หนวดขาวใช้นั้น มีความรุนแรงเป็นอย่างมาก แต่มันก็ดูจะใช้ไม่ได้ผลกับลูฟี่ เพราะว่าตัวลูฟี่นั่นเป็นยาง ขอบอกก่อนว่าลูฟี่ที่ตัวเป็นยางเนี่ยเวลาที่เขาโดนเตะโดนต่อยอะไรอย่างเงี้ย คือเขาไม่ได้เจ็บเลยนะ เพราะว่าตัวยางเนี่ยจะซึมซับแล้วก็ทำการสลายแรงพวกนั้นให้หายไป รวมถึงในตอนที่ลูฟี่ใช้เกียร์ 2 ด้วยนะ โดยการสูบฉีดเลือดในร่างกายให้มันไหลเวียนเร็วขึ้น เพื่อที่ทำให้ตัวของเขานั้นสามารถเคลื่อนที่ได้ไวขึ้นนั่นเอง จริง ๆ แล้วการสูบฉีดให้เลือดในร่างกายไหลเวียนเร็วขึ้นเนี่ยมันจะทำให้ตัวของผู้ใช้นะครับมีอายุที่สั้นลง แต่ว่าด้วยลูฟี่เนี่ยทางร่างกายของเขานั้นเป็นยางเลยทำให้ไม่ได้รับผลใดๆจากการใช้ท่าเกียร์ 2 เลย และถ้าร่างกายของลูฟี่ที่เป็นยางมาโดนพลังจากผลสั่นสะเทือนเนี่ยร่างกายของลูฟี่ที่เป็นยางก็จะสั่นนะ แต่ว่ามันก็จะสลายแรงออกไปเร็วมากๆเลย อันนี้ผมพูดใน moment พลังจากผลยางมาเจอกับพลังจากผลสั่นสะเทือนนะ ไม่ได้รวมฮาคิเกราะฮาคิสังเกตหรือว่าฮาคิราชันเข้าไป อันดับที่ 2 ผลคิระคิระกับผลซุปะซุปะโจชที่สามารถเปลี่ยนร่างกายให้กลายเป็นเพชรได้เนี่ยดูจะมีความได้เปรียบตัวของมิสเตอร์วันที่เปลี่ยนร่างกายให้กลายเป็นใบมีดได้ใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าเพชรในความเป็นจริงเนี่ยมันมีความแข็งที่สูงมากแล้วก็ยังมีความทนทานอีกด้วย ด้วยเหตุนี้จึงทำให้โจชสามารถที่จะป้องกันการโจมตีจากมิสเตอร์วันได้แทบจะทุกรูปแบบ อันดับที่ 1 ผลบาระบาระกับผลอิโตะอิโตะถ้าเกิดจะไม่พูดถึงคนคนนี้เลยก็คงจะไม่ได้ และเขาคนนั้นก็คือ มหาเทพบากี ผู้ที่มีพลังจากผลแยกส่วน เขาเป็นคนที่มีประวัติในการเป็นโจรสลัดมาอย่างโชกโชน เพราะว่าเขาเคยเป็นเด็กฝึกหัดอยู่บนเรือโอโรแจ็กสันที่เป็นของโกลดีโรเจอร์ ราชาแห่งโจรสลัด พอมาเจอกับโดฟลามิงโกที่เป็นมนุษย์เส้นด้ายเนี่ย คือบากี้ได้เปรียบอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าโดฟลามิงโกที่เขาชอบแบบตัดแขนตัดขาคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย พอตัดแขนตัดขาของตัวบากี้แล้วเนี่ย บากี้ก็เอากลับไปต่อเหมือนเดิมได้ จึงทำให้โดฟลามิงโกไม่สามารถที่จะทำอะไรบากี้ได้เลย เรียกได้ว่าพลังจากผลแยกส่วนนี่เอาไว้ป้องกันพลังจากผลเส้นด้ายอย่างดีเยี่ยมมากๆ แผนการที่บากี้จะเอาไว้ชนะโดฟลามิงโก ผมว่าบากี้น่าจะแบบเหมือนแกล้งตายไปก่อนนะครับ ตอนที่โดนโดฟลามิงโกตัดชิ้นส่วนต่างๆไป แล้วก็ค่อยทำการยกมือของเขาที่ถือมีดเอาไว้เนี่ยไปแทงข้างหลังของโดฟลามิงโกนะ น่าจะเป็นอะไรที่บากี้ถนัดเอามากๆเลยแทงคนจากข้างหลัง ก็จบกันไปแล้วนะครับกับผลไม้ปีศาจที่เป็นขั้วตรงข้ามแล้วก็ดูจะแพ้ทางชนะทางกันท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับว่าในวิดีโอนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่การพูดถึงระหว่างพลังจากผลไม้ปีศาจอันที่ 1 กับผลไม้ปีศาจอันที่ 2 เท่านั้น ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับความสามารถในด้านการต่อสู้ หรือว่าความสามารถในด้านของฮาคิใดๆเลย และถ้าท่านผู้ชมคิดว่ายังมีผลไม้ปีศาจอันไหนอีกไหมที่สามารถชนะทางแพ้ทางกันได้ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับและผมจะไปตามอ่านอย่างแน่นอน ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe และสามารถพูดคุยคอมเมนต์กันได้อีกเช่นเคยสำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะดูวิดีโออื่นๆ ก็กดเข้าไปที่ playlist ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่วันหน้า วันนี้ สวัสดีครับ